เปิดภาพอบอุ่นหนุ่ยอำพลสวมกอดน้องกายบอกลูกชายไม่ต้องเศร้าแล้วลูกผู้ชาย นานๆจะได้เห็นออกสื่อเป๊กมองตาปริบยิ้มแก้มปริเปิดภาพอบอุ่นหนุ่ยอำพลสวมกอดน้องกาย บอกลูกชายไม่ต้องเศร้าแล้วลูกผู้ชายการแสดงคอนเสิร์ตเต็มวงครั้งสุดท้ายจัดเต็มสุดชีวิตของวงไมโครวันที่ 20-21 พฤษภาคม 2566 ล่าสุดธัญญาเรศภรรยาเป๊กสัญชัยโพสต์คลิปโมเมนต์อบอุ่นของพี่หนุ่ยอำพลและน้องกายลูกชาย ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นออกสื่อพร้อมข้อความในคลิปโมเมนต์ดีๆหลังเวทีคอนเสิร์ตไมโครและแคปชั่นว่าพี่หนุ่ยอำพลกับน้องกาย อบอุ่นจังเลยส่วนน้องเป็กมองตาปริบปริบยิ้มแก้มปริ โดยปลอบลูกชายลูกผู้ชายไม่ต้องเศร้าไม่มีอะไรเศร้าแล้ว โดยมีเป๊กน้องรักมองภาพความอบอุ่นขณะที่ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อาทิ แววตาพี่หนุ่ยมองลูกวัย 35 ยังไงก็ยังเป็นเด็กเสมอน่ารัก ครอบครัวนี้น่ารักมากพี่หนุ่ยกับพี่มาชาเจอกันยังกอดกันอยู่เลย น่ารักน่ารักหน้าเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่เลยค่ะอยู่กับพ่อก็เหมือนพ่อมากเวลายิ้มเหมือนคุณแม่มากๆๆเป็นต้น